สวัสดีครับลุงโทนี่
มีพ่อมึงดีสัตว์กู
เอ้า
ไอ้มาแล้วเนี่ยโหลดแล้วเนี่ย
เลย no mercy pulling
ด้วยเฮีย
one bullet at a time
Left four Dead dot exe is not responding
อ้าว
โอ้ยชิบหายมึงทำอะไรกับคอมตัวเองฮะคอมก็ดี
เอ่อกูมีกูกำลังตัดอันนี้อยู่เมื่อกี้เป็นไรบ้างวะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่
น่าจะเกี่ยวแหละดูทรง
ไม่รู้ว่ะ
กลับมาได้
เกี่ยวมาไหมเนี่ยหลุดไปแล้ว
โอเค
กลับมา
ใครไม่เกิดข้างบนวะ
ไม่ทันนะมึงไม่ทันนะมึง
อดแน่
เฮ้ยนานจังวะไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้แจ็คแจ็ค
โอ้เกิดไอ้สัตว์เอ้ยยาวกูไปแล้ว
ทำไมกูเป็นไอ้ดำวะ
เฮ้ยกูเป็น biker สุด cool
ไอ้ที่มันแค่ลูกซองเหรอ
มีลูกซองอ่ะ
เอ็ม จี ด้วยนี่
มี เอ็ม จี เอ็ม จี
โอ้โหแล้วกูเกิดอย่างไกลไอ้เหี้ยมีแต่กีตาร์แตวแต่แนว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 
ทำเหี้ยอะไรกันทำเหี้ยอะไรกัน
ซอมบี้น่าเกลียดไอ้สัตว์
โอ้ย
เออ
เฮ้ยทางนี้ไปไหนเนี่ยมีของหรือเปล่า
มีแต่
กูจะทำตัวเป็นภาระในสามสองหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยเลยอยู่ๆก็หล่น
โอ้ยเหี้ยซอมบี้ทุเรศ
ไปไหน
ของแม่
เฮ้ยประตูบั๊กไปไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เออเหี้ยแม่ง
อยากจะช้างไอ้สัตว์
ประตูแม่งไม่ให้กูออกเจอน้ำ
ประตูห้อง
อุ้ยอะไรเนี่ยทำไมผีเยอะ
เฮ้ย
นกจิตลงฟันหมด
เฮีย special ซอมบี้เต็มเลยอ่ะ
ลูกกี้ไปทางไหนวะ
แก
อุ้ยซอมบี้เต็มเลยไอ้สัตว์
เอ้ย Charger มันในบ้านเนี่ยนะ
ซอมบี้เต็มเลย
มึงเห็นเป็นตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ
กูเหนื่อยนะเฮ้ย
เฮ้ยกูออกได้แล้วไอ้สัตว์
This way Come on come on chop chop
เฮ้ยไอ้สัตว์ซามูไรบอยเฮีย
เพลงดาบถลาล่มเหรอ
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
จ็อกกี้
เ
กูนี่
พลังฆ่าเข้าไป
นี่ใครไม่ง
ลิ้นลิ้น
เหี้ยอะไร
หนีหนีหนีใหญ่ใหญ่
เหี้ยอะไร
มึง
เหี้ยอะไร
อันนี้ยากแล้วเหรอครับเนี่ย
โดนเจ้าภาพโดน
เอ้ยบิวบิวไอ้สัตว์ไอ้บิว
อ๋อเป็นไร
ง่ายนะนี่ง่าย
เฮียอย่างเฮียเลยสัตว์แม่งวิ่งหนีเฮีย
โอ้ยเหี้ยแล้วยิง
มันใจต้องห้าม
แต่เฮียโคตรทุเรศเลยสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียวะ
โอ้เยอะจังพวกผีทุเรศ
หูหูหูเยอะมากเยอะมาก
โอ้ยเจ็บปวด
ซอมบี้แม่งมาจากไหนกระโดดมาจากบนฟ้าไอ้สัตว์เหี้ยเลย
อ่ะเพื่อนโทษทีกูไปยิงโดน
ตกเป็นซอมบี้
อะไรมาเลยมาเลยมาเลยอืม
อืออืออือเอาดิ
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เอ้า
กูไปแล้ว
อู้
ไปแล้ว
มีอยู่แล้วมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยลงเออได้แล้ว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 
อุ้ยอุ้ยใครยิงกูเนี่ย
โอ้ Spitter
เต้าอุ้ย
แล้วแล้วโอ้ย Spitter ภาคนี้มันน้อยกว่าภาคหนึ่งวะ
ตัวต้นตีนอีกตัวต้นตีนอีก
ดาบดาบซามูไร ซามูไร
ซามูไรบอย
เฮ้ยของของ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแบงค์ เอฟ ซี เยอะชิบหายไปแล้ว
เออ
โอ้โหฆ่าเป็นสามสิบตัวเลยเดินเล่น
ผมมีโปะ
สามสิบ
ซามูไรบอย
เจอพลังกีตาร์เข้าไป
ชาตรีหรือชีต้าแก
ชาวนักกิจ
เบื่อเลย